ฉลองก้าวสู่ปีที่ สี่สิบสอง โรงพยาบาลในเครือบางปะกอกไปกับงาน
มหกรรมคนรักสุขภาพ Health Care Fair สองพันยี่สิบสอง
มาร่วมเลือก Shop กับแพ็กเกจสุขภาพและความงามในราคาสบายกระเป๋าที่สุดแห่งปี
เริ่มด้วยแพ็กเกจจากศูนย์ตรวจสุขภาพและวัคซีน กับแพ็กเกจโปรโมชั่นซื้อคู่ถูกกว่า โปรแกรมตรวจสุขภาพขั้นพื้นฐาน สิบหก รายการ สำหรับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่สนใจตรวจสุขภาพในโปรแกรมอื่นๆ ขอแนะนำโปรแกรมตรวจสุขภาพ Complete โปรแกรมที่มุ่งเน้นการตรวจสุขภาพเพื่อค้นหาความเสี่ยงโรคที่ครอบคลุมมากขึ้นโดยเฉพาะโรคหัวใจ โปรแกรมตรวจสุขภาพ Complete Plus โปรแกรมที่มุ่งเน้นการตรวจสุขภาพที่ครอบคลุมอย่างละเอียด เพื่อค้นหาความเสี่ยง โรคปอด ระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบทางเดินอาหารและตับ ปิดท้ายด้วย โปรแกรมตรวจสุขภาพ Value Check Up โปรแกรมตรวจสุขภาพที่มีการตรวจกว่า ยี่สิบแปด รายการ
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ยังมีแพ็กเกจวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สี่ สายพันธุ์ สร้างภูมิต้านทานป้องกันไข้หวัดใหญ่ให้กับครอบครัวและคนที่คุณรัก แพ็กเกจตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้อง รู้ทันปัญหาช่องท้อง โฟกัสได้ตรงจุด แพ็กเกจวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบี แพ็กเกจตรวจเชื้อและหาภูมิคุ้มกันไวรัสตับอักเสบบี ไวรัสตับอักเสบบี ภัยเงียบ รู้ทันป้องกันได้
ศูนย์สตรี โปรแกรมตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โปรแกรมตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและตรวจหาเชื้อ เอช พี วี โปรแกรมตรวจมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องดิจิตอลแมมโมแกรมพร้อมอัลตราซาวด์เต้านม โปรแกรมตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ตรวจหาเชื้อ เอช พี วี และตรวจมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องดิจิตอลแมมโมแกรมพร้อมอัลตราซาวด์เต้านม
ศูนย์หัวใจ โปรแกรมตรวจการทำงานของหัวใจขณะออกกำลังกาย เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บหน้าอกเหนื่อยผิดปกติ โปรแกรมตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการหอบเหนื่อย ซึ่งอาจสงสัยว่าอาจเกิดจากโรคหัวใจ
ศูนย์ศัลยกรรมกระดูกกล้ามเนื้อข้อเข่าข้อไหล่และสะโพก โปรแกรมตรวจมวลกระดูก สาม จุด และตรวจระดับวิตามินดี ความเสี่ยงกระดูกพรุน กระดูกพัง ยิ่งรู้ทัน ยิ่งป้องกันได้
ศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับ แพ็กเกจการตรวจหาภาวะพังผืดและตรวจวัดปริมาณไขมันสะสมในตับ โปรแกรมส่องกล้องระบบทางเดินอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนบน หรือส่องกล้องลำไส้ใหญ่และทวารหนัก
ศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทาง โปรแกรมหนูน้อยฟันสวยสุขภาพดี ตรวจสุขภาพฟัน ขัดฟัน และเคลือบฟลูออไรด์ โปรแกรมฟันสวยสบายกระเป๋า ตรวจสุขภาพฟัน ขัดฟัน และขูดหินปูน แพ็กเกจฟอกสีฟัน พร้อมรับชุดฟอกสีฟันกลับบ้านอีกหนึ่งชุด ฟันขาวมั่นใจเพื่อรอยยิ้มสวย แพ็กเกจครอบฟันระบบดิจิตอล ครอบฟันวันเดียว สะดวกรวดเร็วด้วยเทคโนโลยีดิจิตอล แพ็กเกจรากฟันเทียม ป้องกันการสูญเสียฟัน เสริมสร้างสุขภาพช่องปาก และแพ็กเกจจัดฟัน ฟันสวยยิ้มอย่างมั่นใจ
ศูนย์ตาเฉพาะทาง โปรแกรมตรวจสุขภาพตาทั่วไปเพื่อค้นหาความผิดปกติของดวงตา โปรแกรมตรวจเบาหวานขึ้นตา โปรแกรมตรวจคัดกรองต้อหิน Eyelid Treatment ทางเลือกที่จะสามารถช่วยลดและบรรเทาอาการตาแห้ง แสบตาเป็นประจำ ระคายเคืองตา รู้สึกไม่สบายตา
ศูนย์หูคอจมูก แพ็กเกจโปรแกรมทดสอบการแพ้สิ่งแวดล้อมทางผิวหนัง ไม่ว่าจะเป็นขนสุนัข ขนแมว แมลงสาบใหญ่ แมลงสาบเล็ก ไรฝุ่น และอีกมากมาย แพ็กเกจโปรแกรมทดสอบการแพ้อาหารทางผิวหนัง เช็คให้ชัวร์ก่อนทานอาหาร ด้วยการทดสอบภูมิแพ้อาหารทางผิวหนัง เพื่อช่วยหาชนิดของอาหารที่เป็นสาเหตุของการแพ้
ศูนย์ศัลยกรรมเพื่อความงามและผิวหนัง บูโทลินัมท็อกซิน ลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้า ลดกราม ปรับกรอบหน้าให้ชัดขึ้น Hyaluronic Acid เติมเต็มผิวหน้าให้ดูอ่อนเยาว์ วิตามินค็อกเทล ผิวพรรณกระจ่างใส และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ผลักวิตามินเข้าสู่ผิวอย่างล้ำลึก CoolSculpting สลายไขมันด้วยความเย็น ไม่มีแผล ไม่ต้องพักฟื้น ไม่ต้องผ่าตัด Ultherapy ใบหน้ากระชับอ่อนเยาว์ แก้ไขปัญหาคิ้วตก ตาตก การหย่อนคล้อยของใบหน้าเพียงปีละหนึ่งครั้ง และพิเศษสุดเฉพาะงานนี้ เมื่อซื้อ Gift Voucher ของศูนย์ศัลยกรรมเพื่อความงามและผิวหนังมูลค่า สองแสน บาท รับเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาท รวมมูลค่าถึง สามแสน บาท เงื่อนไขเป็นไปตามที่กำหนด
และอีกหนึ่งศูนย์ ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและกายภาพบำบัด แพ็กเกจสำหรับลดปวดออฟฟิศซินโดรม แพ็กเกจฟื้นฟูสมรรถภาพจากโรคหลอดเลือดสมอง แพ็กเกจฟื้นฟูอาการปวดชา คอและหลังเรื้อรัง
เมื่อช็อปแพ็กเกจภายในงาน พร้อมรับของสมนาคุณอีกมากมาย
และนอกจากนี้ยังได้ร่วมลุ้นไปกับกิจกรรม Lucky Draw Big Day Special Top Spender
และมาช็อปพร้อมร่วมกิจกรรมต่างๆไปด้วยกันนะครับ
แล้วมาช็อปพร้อมร่วมกิจกรรมต่างๆไปด้วยกันนะคะ